ขอเชิญชาวแม่ห้องสอนร่วมกิจกรรมเดินวิ่งปัน่นทงตราสัญ,ญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ28กรกฎาคม2567ระหว่างวันที่1-5มิถุนายน2567 เพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวาระมหามงคลส่งเสริมให้ประชาชนทุกกลุ่มวัยร่วมแสดงความจงรักภักดีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเสริมสร้างความปรองดองสมานฉันท์และส่งเสริมการออกกำลังกาย วันที่หนึ่งมิถุนายนร่วมพิธีมอบธงตราสัญ,ญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติณธนาคารข้าวบ้านป่าแปบอำเภอแม่สระเรียงและชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติร่วมกิจกรรมเฉลิมฉลองธงตราสัญ,ญลักษณ์ณพิพิธภัณฑ์แม่สระเรียงและร่วมขบวนเดินวิ่งปั่นเฉลิมพระเกียรติผ่านจุดสําคัญของอำเภอแม่สะเรียงไปยังอำเภอแม่ลาน้อย วันที่สองมิถุนายนขบวนเดินวิ่งปั่นเฉลิมพระเกียรติเคลื่อนผ่านอำเภอแม่ลาน้อยไปยังอำเภอขุนยวมเข้าสู่อำเภอเมืองแม่ห่องสอนวันที่สมิถุนายนเข้าสู่อำเภอปางมะผ้าวันที่สมิถุนายนเข้าสู่อำเภอปายและวันที่ห้ามิถุนายน ขบวนเดินวิ่งปั่นเฉลิมพระเกียรติจังหวัดแม่ฮ่องสอนจะส่งมอบธงตราสัญ,ญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติให้กับขบวนเดินวิ่งปั่นเฉลิมพระเกียรติจังหวัดเชีงยงใหม่บริเวณรอยต่อระหว่างจังหวัดณอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังโดยทุกอำเภอจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติและกิจกรรมเฉลิมฉลองธงตราสัญ,ญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติให้ชาวแม่ฮ่องสอนทุกพื้นที่ร่วมกิจกรรม ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของประเทศไทยและจังหวัดแม่ฮ่องสอนในวาระมหามงคลร่วมกิจกรรมเดินวิ่งปัน่นธงตราสัญ,ญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ28กรกฎาคม2567